เค
อันนี้อะไร
เค
ไหน
เค
เอะ
เอ
อืม เอะอยู่นี่ เจอแล้ว
จัง
จาง
เค
เอามาให้แม่แม่เลย
ไฮ
เอามาอีกเดี๋ยวอีก ต่อไปอะไร
ต่อไปอะไร
อืม
ต่อไปอะไร
อืม อ่านด้วยนะ ภาษาญี่ปุ่นนะ อ่านสิ
อืม
อืม อ่านออกไหม
อืม
อืม
โอนิ
โอ้นี่ ไหนดูสิ
โอนิกิริ
เออ โอนิกิริเอาเก่ง ไหนแม่แม่หาก่อน โอ เจอแล้ว
ปิงปอง
ปิ๊งป่องไหม โอ
โอ
มาเลย เอามาให้แม่ ต่อไปเหรอ ต่อไปล่ะ
ต่อไปล่ะ
อืม ต่อไปอะไรคะ
ต่อไปอะไรคะ
อืม
นะ
อืม
น้าอายค่ะ
อืม
นี่น้าอายเอต้องร้องไห้
น้องไอร้องไห้ทำไม
น้าอายนะใจดีใจดี
อืม
น้าอายใจดีใจดี
อืม
แม่แม่
อืม
ใจดีใจดี
อืม
ป้าป้าใจดีใจดี
ดูนะ มันอ่านภาษาญี่ปุ่น แต่มันพูดเป็นภาษาไทย งงไหมล่ะ ไหน แม่แม่ดูสิ นะ
นะ
นะเหรอ หาก่อน นะ นี่เจอแล้ว
ナスはなんだっけ？マクワ。
มะเขือ
マクワ。
ไม่ใช่มะขัว มะเขือ
マクワ。
พี่ปา
นี่ไง แม่แม่เจอแล้ว ใช่ไหม
อืม
อืม
ちっちゃいちっちゃいマクワあの
มะเขือเปราะ
ใส่ใน
แกงเขียวหวาน
ไก่
มะเขือเปราะ
好きは好きは
อืม โออิชิ นิไกโย
好きは好きは
苦い。
อืม จุกิวะ จุกิวะ
ほ
เออ อ่านสิ
ん
อ่านสิ
うん
อืม
うんか
ค่ะ
あ
ไหน จะได้เรื่องไหมเนี่ย
อา
อ่า ถูก
อาด
อ่ะ
ี
อ่านี่ ไหน แม่แม่ดูก่อน อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ ไหน
อยู่นี่
อ้าว เจอแล้ว <laughs> อ่านเอง หาเอง
อี
<laughs> เอามาจิ อ่ะ
อืม
เอาอ่านมาให้แม่
好きは好きは。